ใจโดยแม่โสภามาทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน บาทสาธุพร้อมกัน แบ่งสรรปันหารแล้วโดยเฉลี่ยได้วัดละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทสาธุ เนาะ
สังรัตนังพุทธาปฏิทิเมธรรมปฏิทิเมสังฆปฏิทิเม สิทธิลาภังพระตุเตพระวันตุเมนิยมนะอธิษฐานเนาะให้เดินทางปลอดภัยใกล้ไกลปลอดภัยทั่วทิศอนุโมทนาศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เราทำบุญกุศลเลิศล้ำอยู่ที่เราทำตัวจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวของตน อัตหิตโนนาโถนิยมนะสาธุอนุโมทนา สาธุสาธุจะเดินทางเดินทางปลอดภัย นานังสังรัตนังพุทธาปฏิทิเมธรรมปฏิทิเมสังฆปฏิทิเม สิทธิลาภังพระตุเตพระวันตุเมนิยมนะอธิษฐานเนาะให้เดินทางปลอดภัยใกล้ไกลปลอดภัยทั่วทิศอนุโมทนาศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เราทำบุญ
เยวันนอนสุขัง อาลาสา
อย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างเงี้ยเห็นไหม ก็ให้ดิ อืมอืมอืมมันทำไม ก็ถามว่าเห็นตัวเองไหมเนี่ยฮะ
ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงนะครับระวังลื่นหน่อยนะครับพุทธเทว
ใครอยากใครอยากได้รูปสวยมาเลย ข้างนี้ ข้างนี้ถ่ายรูปสวยนะจ๊ะ ขอบอก เร็วมาเอาเร็วมาเอาเร็ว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  มีท่ากันหน่อยดิไม่มี
เอาจะเอาท่าไหนก็ทำไป เอาเอาสำสวยๆเอาอ่าอ่าอ่า อ่าพร้อมยังอ่าพร้อมกด อ่าโอเคสวย โอเค เยี่ยมมาก โอเคเยี่ยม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 เอาเฮดิเฮ อ่า เดินทางรอบโลกวันนี้ วันนี้เดินทางรอบโลกละ เดินทางรอบโลก เดินทาง
มาตรงไหนพี่
มาอ้าวใครใครจะเอาเลยเดี๋ยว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 
นี่นี่บราซิล
ได้ได้ได้
เอาไปบราซิลอ้าว
เออเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวใส่ขึ้นไปอย่างเงี้ยข้างบนสวยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ตรงนี้สวยๆเนี่ย
ชุดสีแดงนี่สวยมากเลย
เลยครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเชิญเลยพี่น้อง
เดี๋ยวรอด้วย ไม่ทันหายใจเลยถึงแล้ว
ไม่เดินลงเองก็ได้ใช่ไหม
ไม่เดินเหนื่อย เดินขึ้นก็เหนื่อยเดินลงก็เหนื่อย
วันนี้มาที่วัดเขาดินที่ SUPANBURI สุดยอด บรรยากาศดีมากครับที่นี่ นี่ ดูไปข้างล่างก็สวยงาม
ท่านจะได้รับเหรียญหลวงพ่อที่ดังก็คือหลวงพ่อรามหนึ่งองค์นะครับอยู่บนยอดเขาเอาไหว้พระกันก่อนนะลูกหลานไหว้พระก่อนลูก ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระบนวิหารเนี่ยนั่งไหว้ด้านล่างลูกนั่งไหว้ด้านล่างแล้วก็นำแผ่นทองขึ้นที่หลวงพ่อรำบนวิหาร แล้วเดินไปด้าน
อยู่นะโยมนะ หรือว่าจะถ่ายรูป อี คิว ต่างก็เรียนเชิญได้เลยจ้ะ ญาติโยมท่านใดขึ้นมาแล้วก็ขอเรียนเชิญนะโยมร่วมทำบุญปิดทองรอยพระพุทธ
อะไรที่เป็นหมากรุกเขาเรียกเขาเรียกหมากรุกหมากรุกญี่ปุ่น อ่าโกเรียกเรียกโก อ่าโกโกโมกุไม่เป็นไรมาดูได้เรียนรู้ได้ อ่ามานี่แหละโกนี่แหละเล่นโก โอเค โอเคเยี่ยมมาก
เรา
อ่าเอาแพ้แพ้มานี่ตีตีมือดีแพ้ โอเค โอเคเยี่ยมพอละพอละแพ้แล้วตัวนี้แพ้ละ
ชนะแล้วชนะแล้ว
แพ้ละแพ้ละ
แล้วเดี๋ยวไม่ต้องเดินขึ้นไปเมืองญี่ปุ่นจะมีรถสองแถวทางวัดรับส่งให้ครับไหว้พระหลวงพ่อรำบนวิหารสี่รูปนี้ก่อนนะครับ
เออ
ไหว้ขอขมาอภัยหลวงพ่อรำหลวงพ่อรำเป็นพระเจ้าที่เดี๋ยวลูกหลานพี่น้องขึ้นไปสูงกว่าหลวงพ่อนะครับ
ได้
ไหว้พระกันที่ก่อน ไหว้หลวงพ่อรำแล้วเดี๋ยวเดินไปด้านหน้าจะมีรถสองแถวรับส่งให้ท่าน ไหว้พระกันก่อนนะครับขอเชิญ ไหว้หลวงพ่อรำ ทีละเล็กทีละน้อย วัดเขาดินนั้น ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาไหว้พระได้ครับพี่น้องไหว้พระกันก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเมืองญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเรามีรถสองแถว รับส่งให้พี่น้องขอเชิญนะครับไม่ต้องเดินขึ้นนะครับทำบุญห้าบาทสิบบาทหรือไม่ทำบุญเลยก็ไม่เป็นไรนะครับเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอขมาภัยหลวงพ่อเสียก่อนนะครับเพราะว่า
อ่านี่ยืนตรงนี้เลยสักระ นี่ไงหรือจะโงกหน้าไป แล้วทำไมต้องมาลูกเดียวกันด้วยวะ มีตั้งหลายลูก
นี่ไงสองคนน่ะ สองคน สีเทาน่ะ ตรงข้างหน้าเราอ่ะ
ขอเชิญครับขอเชิญ
เยี่ยมมาก มาวัดเขาดินเนี่ย
นะครับก็มาเที่ยวมาชมขึ้นไปถ่ายรูป บนยอดเขา ก็ขอเชิญพี่น้องทำบุญตามกำลังศรัทธาทุกท่านทุกคนที่มาสถานลานบุญของวัดเขาดินแล้วขอเชิญได้เลยนะครับ ไหว้หลวงพ่อลำแล้วท่านจะเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อส่องแสงสว่างให้กับชีวิตก็เติมน้ำมันตะเกียงได้หรือว่าท่านจะถวายสังฆทานถ้าเปลี่ยนสังฆทานที่คณะกรรมการขอเชิญลูกดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยลูกไหว้พระกันก่อนนะครับไหว้พระก่อนเออนั่งไหว้ด้านล่างแล้วนั่งไหว้ด้านล่างนะครับแผ่นทองที่ติดหลวงพ่อลำบนวิหาร หลวงพ่อลำเป็นพระปากพระ
นี่พาพาคนเฒ่ามาแอวตลาด
เดี๋ยวโทรมาให้ฮุก
ร้อยปี อ่าพาคนเฒ่ามาแอวตลาดร้อยปีเนี่ยคนเฒ่า
ฮุก เออบอกนี่นี่เป็ดหาเป็ดให้มันดูนี่
อ่าอ่าอ่า
เป็ดบอยฮุกเป็ด
อืมอ่า เนี่ยวันนี้มาตลาดสามชุกตลาดร้อยปี อาหารเยอะแยะ กินนานมากมายฮะ โอเคมาตลาดสามชุกกันวันนี้ ได้ของมาเยอะแยะได้ของมาเยอะแยะโอเคเดี๋ยวไปกินกัน บ้านโบราณบ้านโบราณ เนี่ยบ้านโบราณสมัยโบราณ โคตรยักษ์เลยเนี่ยดูดิ โคตรจะยักษ์เลย
ใช่ใช่
อันเท่าไหร่อันยักษ์น่ะ
อ่า ค่ะ
โอ้ลูกชิ้นยักษ์อันเท่าไหร่น่ะ
ได้พี่ได้ค่ะ
อ้าว มอเตอร์ไซค์รับจ้าง อาสาไปเที่ยว ตลาดมีชีวิตพิพิธภัณฑ์มีชีวา
อ่าโอเค
สั่งได้เลยครับ
อืม
ด้วย
เนี่ยซื้อกระท้อนแช่อิ่มดีกว่า
ไม่ห่วงครับ
อ่าสัก
ได้เลย
หน่อยหนึ่งอืม
ถัดไปไม่ต้อง
ได้ครับไม่ต้องทองนะเอาแป้ง
อ่า ง่ายที่ยินชิมชิมอย่างเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ยพอแล้วมันต้องซื้อแล้ว
ก็คือแช่อิ่มครับ
อ่า มานั่งเล่น ตลาดสามชุก ตลาดสามชุกวันนี้ อ่าตลาดสองร้อยปีสามร้อยปีไม่บวกบวกอายุคนแรกก็ ห้าร้อยปีพอดี อืม อืม
อยู่ในเนี้ยหมื่นหมื่นปี
อืมใช่ใช่ใช่ มาตลาดร้อยปีวันนี้ สามชุกอะตลาดร้อยปี
มาชมขึ้นไปถ่ายรูป บนยอดเขา ขอเชิญพี่น้องทำบุญตามกำลังศรัทธาทุกท่านทุกคนที่มาสถานลานบุญของวัดเขาดินแล้วขอเชิญได้เลยนะครับ ไหว้หลวงพ่อลำแล้วท่านจะเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อส่องแสงสว่างให้กับชีวิต